ยซองอสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปเที่ยวนะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนาเจกล็อกนะ แต่เราจะไปเที่ยวผาเหมือนน้ำตกแล้วก็ไป อ่าเที่ยวป่าเนาะ ก็อันนี้ช่วงเช้าอยู่นะ หนูก็รอแล้วรออีกนะคะ ให้เพื่อนบ้านเขา เอารถไปด้วยนะคะ หนูจะได้ไปกับเขาเนาะเพราะว่า ถนนไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะมีสั่งๆบ้างนะ อันนี้เราต้องนั่งรถใหญ่ไปนะคะ อันนี้ถ้าเดินไปนี่เดี๋ยวเดินไปได้แต่กลับมาไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้หนูจะไม่เดินนะ หนูจะนั่งรถใหญ่ไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวดูนะคะ ผาที่เหมือนน้ำตกนะคะ อันนี้คือเราจะไปใกล้ๆแล้วนะ เราจะไม่ไปดูในมุมที่ไกลๆนะคะ ค่ะก็บริเวณที่หนูยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือ ยังไกลนะคะ เราต้องเดินทางโดยใช้เท้านะคะ เดินไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าจุดที่เหมือนกับผาน้ำตกเนี่ย มีลักษณะแบบไหนเนาะ เพราะว่าเรายืนดูไกลๆเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับ น้ำตกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดินไปดูแบบใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เห็นชัดเนาะ เดี๋ยวหนูจะขยายให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ เห็นนะ ก็คือบริเวณนี้เลยนะคะ บริเวณที่อยู่ตรงขาวๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าคืออันนี้ มัน ตรงนี้นะคะ ตรงที่ขาวๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ไกลๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คืออากาศมัน ร้อนนะคะ แล้วก็ดูเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ดูไปก็คล้ายๆน้ำตกเหมือนกันแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปบริเวณที่ใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นชัดกว่านี้ อันนี้คือขยายให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปใกล้กว่านี้นะคะ ค่ะ เราต้องเดินผ่านบริเวณ หมู่บ้านนาเจกล็อกนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่พี่น้องปกยออยู่นะคะ นี่ ก็คือทางด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เดินผ่านหมู่บ้านไปนะคะ เราถึงจะสามารถที่จะเดินไปถึงที่ผาที่เหมือนน้ำตกนะคะ ก็ถามว่าไกลไหมไกลนะคะ ไม่ใช่ไม่ไกลนะ อันนี้คือเราต้องใช้เท้าเดินแล้วนะคะ เมื่อกี้เรา ขี่รถเนาะ แต่อันนี้คือต้องเดินเท้าแล้วนะคะ ค่ะก็อันนี้เราก็ถึงหมู่บ้านนาเจกล็อกแล้วนะคะ ก็ถ้าทุกคนนะคะดูคลิปของหนูต่อเนื่องนะคะ หนูก็เคยพาทุกคนมาเที่ยวแล้วนะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีพี่น้องปกยออยู่นะคะ เป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ถือว่าอยู่ไกลนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินผ่านจากหมู่บ้านนี้ไปนะคะ ถึงจะ ไปถึงผาที่เหมือนน้ำตกนะคะ 做酱做酱。ค่ะเราก็จะเดินแบบ เรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวนะคะ บริเวณที่เหมือนกับผาน้ำตกนะ แต่ก็ถือว่าต้องใช้เท้าเดินนะคะ เดินเท้าแล้วก็ขี่รถเป็นช่วงนะ แต่ว่าอันนี้คือเราต้องเดินเป็นเท้าอย่างเดียวแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะ ขี่รถได้แล้ว <laughs> ก็คือเดินเท้ามาแบบสักช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปด้วยกันเนาะ นี่อันนี้ที่หนูกำลังเก็บนะคะ ก็ ปกตินะคะ คนม้งเราจะเรียกว่าเต่าจัวเก๋า นะคะ แต่ถ้าคนไทยเขาจะเรียกว่าส้มปล่อยนะคะ อันนี้นะ แต่มันก็แก่เต็มที่แล้วนะคะ แต่มันจะมีสีแบบเนี้ย สีเหลืองๆค่ะ อันนี้ มีเป็นสีเหลืองๆนะ นี่ มันจะไม่เป็นสีดำอ่ะ หนูก็ไม่รู้นะ หรือว่า สีมันยังไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้นะ แต่มันจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ อันนี้เป็นส้มปล่อยนะคะ ที่วันนี้เรามาเดินป่าแล้วก็เจอนะคะ อันนี้เป็นของป่านะ มันไม่ใช่ของบ้านที่เขาปลูกตามบ้านเนาะ เดี๋ยวนะบริเวณนี้ก็มีเยอะนะ เนี่ย มีเยอะเหมือนกันนะ แบบนี้เลยเนี่ย เยอะมากเลยอ่ะ เยอะเยอะไม่ใช่ไม่เยอะนะส้มปล่อยเนี่ย เยอะมากเลยนะคะ นี่ได้กำหนึ่งแล้วแต่มันเป็นของป่านะอันนี้ก็คือ มีตาม บริเวณที่มีต้มส้มปล่อยนะคะ จะมีเยอะมากเลยนะคะ ก็เส้นทางที่เราเดินเนี่ยก็เป็นเส้นทางเดินเท้าจริงๆนะคะ หรือว่าอาจจะขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ แต่ว่า มันก็ แบบ ลำบากหน่อยเนาะ ค่ะหนูก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็มาถึงที่แล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราอยู่ไกลๆเนี่ยเราจะมองเห็นเหมือนกับ น้ำตกเลยนะคะ ถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยหรือว่าช่วงที่ฝนตกด้วยเนี่ย เราอยู่ในระยะที่ไกลๆเนี่ยเราจะเห็นเหมือนน้ำตกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวแล้วนะคะ ถึงแล้วนะ แต่ว่าหนูอาจจะไม่เข้าใกล้นะคะ เพราะว่า อ่า มันไม่เป็นที่แบบ เรียบเนาะ มันเป็นที่ชันมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะพยายามให้ทุกคนดูนะคะ ว่าบริเวณที่หนูพามาในวันนี้มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ก็บริเวณพื้นที่ที่หนูพาทุกคนมาดูนะคะ ก็จะเป็นบริเวณ ที่เหมือนผาน้ำตกนะคะ ก็ อันนี้หนูจะไม่ลงไปนะคะ มันจะชันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เต็มไปด้วย ต้นไม้ต้นกล้วยนะคะ ถ้าเรามองไป ทางด้านหน้านี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะคะ ขาวๆเนาะ เรียงรายกันมาเลยนะคะ แต่มันมีต้นไผ่หรือว่าต้นไม้บางอยู่นะคะ ซึ่ง อันนี้มันจะเป็นร่องลึกมากๆเลยนะคะ หนูจะไม่ ลงไปนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันจะอันตรายมากเลยนะคะ นี่ แต่ปกติ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ถ้า มองไปสุดๆด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวนะ จะขยายให้ดูก่อนเนาะ อันนี้สุดละ ถ้าด้านบนนี้อะค่ะ จะเป็นก้อนหินนะคะ เป็นก้อนหินสีดำเนาะ แต่ถ้า จุดที่มันขาวๆอ่ะ ที่เราอยู่ไกลๆ แล้วก็ดูเหมือนกับน้ำตกนั่นน่ะ มันจะเป็นก้อนหินนะคะ ขาวๆ แล้วก็เรียงรายลงมานะคะนี่ แต่ว่ามันมีต้นไม้บางนะคะ ก็คือเราไม่สามารถเข้าใกล้บริเวณนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันชันมากๆนะ ก็ถือว่า หนูก็พาทุกคนมาเที่ยวแล้วนะคะ ค่ะก็ ผาที่เวลาเรา อยู่ไกลๆแล้วเรามองเห็นเหมือนกับน้ำตกนะคะ อันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็คือมันจะเป็นก้อนหินนะคะ สีขาวๆแล้วก็เรียงราย ลงมาจาก หินนะคะ ที่อยู่ทางด้านบนสุดนะคะ อันนี้เป็นภูเขาหินเลยนะคะ แล้วก็เรียงรายมาเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็ลงมาทางด้านล่างนะ นี่ แต่หนูจะไม่พาเข้าไปนะคะ <laughs> เพราะร่องมันลึกมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวดูจุดนี้แล้วนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่หนูอยากให้ เอฟ ซี ดูเนาะ ที่ เหมือนผาน้ำตกนะที่เราอยู่ที่ ดอยไกลๆดูมาเนาะเราจะเห็นว่าเป็นเหมือน อ่าน้ำตกแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ก้อนหินนะคะแล้วก็เรียงรายจากสีขาวๆนะคะทางด้านบนลงมาทางด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น ผาอย่างเดียวนะคะ <laughs> มันไม่มีน้ำตกนะแต่ถ้าเราดูไกลๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นน้ำตกเนาะ ก็ถ้าบริเวณข้างๆก็จะมีแบบต้นไม้นะคะ เรียงรายกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบต้นไม้บกบางบ้างนะคะ แต่เราจะไม่เข้าไปใกล้ๆนะคะเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นร่องลึกมากเลยนะคะ กลัวเดี๋ยวมันจะอันตรายละก็วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาดูแล้วนะคะจุดที่ อ่าเวลาเราอยู่ไกลๆแล้วเราดูเหมือนน้ำตกเนาะมันก็เป็นแค่ก้อนหินนะคะสีขาวๆนะแล้วก็เรียงรายทางด้าน อ่าดอยที่เป็นก้อนหินเลยนะคะแล้วก็เป็นสีขาวๆเลยนะคะแล้วก็ ไหลลงมาไม่ใช่ไหลลงมาสิเรียงรายลงมาเนาะด้านล่างนี้ก็เป็นร่องลึกๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะหนูก็พาทุกคนมาดูแล้วนะคะว่า ไอ้ผาน้ำตกนะคะที่เราอยู่ไกลๆแล้วเราดูแล้วก็ เห็นเหมือนน้ำตกเนาะจริงๆถ้ายิ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะคะแล้วเวลาที่ฝนตกเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับน้ำตกขาวๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะหนูก็พาทุกคนมาถึงที่แล้วนะคะซึ่งก็จะอยู่ทางด้านหลังนะคะแล้วเราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะเนื่องจากว่ามันจะเป็นร่องลึกๆเลยนะคะเป็นร่องลึกๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ กลัวเดี๋ยวจะอันตรายนะคะแล้วก็มันก็เป็นแค่ ผาหินเนาะสีขาวๆนะคะที่เรียงรายกัน ไปนะคะถ้าเรามาในระยะใกล้เนี่ยก็คือ จะประมาณนี้นะคะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ